ตอนนี้มาถึงสถานีแล้ว เมื่อประมาณสิบนาทีอยู่ที่รถ แต่ตอนนี้อยู่ที่ห้องส่ง อุ้ย เจ้าหน้าที่บอกว่าอีกสองนาที โอ้อะไรกัดติไม่รู้นี่เสียงมดกัด นะคะ ให้ดู นี่เห็นไหม สวยดี เข้ากับเสื้อไหมคะ เข้าเนาะ อืม สวยโคตรผู้หญิงเลยก็ไม่รู้ สวย ไอหูฟังเราไปไหนแล้วเนี่ย ติดต้องเปลี่ยนหูฟังส่วนตัว เพราะว่าหูก็หูฟังที่สถานีก็หูฟังทีเลย สงสัยมันนาน มันก็เลยเสื่อม นะก็เลยต้องใช้ส่วนตัวส่วนตัว ไม่รู้เดี๋ยวนี้เป็นไรเนี่ย ของแพงมันมีมันมีคุณภาพไปหมดเลย อันนี้ก็ อันนี้ก็อ่ะไงเดี๋ยวกันนะคะ มีเงินเข้า ใช่สิโอ้ที่เมืองนอก เลขสวยมากเลย ห้าสี่ห้า เที่ยวเมืองนอกอะไรเนี่ย สองแสน พอยพิเศษสองแสน ตอนนี้ติดได้กี่หมื่นมาเนี่ย เดี๋ยวนี้เที่ยวกับบัตรนี้ เที่ยวกับบัตรนี้คุ้มเกินต้านรับสองต่อ อืม ถึงฟรีก็ไปไม่ได้ เชื่อทีดิ ให้เที่ยวฟรียังไม่ไปเลย ไม่ต้องหรอก เพราะว่าอะไร ไม่ชอบ ไม่ชอบไป เป็นคนไม่ชอบเดินทาง ไม่ชอบต่างประเทศ ไม่รู้เป็นโรคอะไร เดี๋ยวนะคะ อ้ายสวยจัง เอออ๋อ มันหนีบหูอ่ะ ต่างหูคู่นี้มันใหญ่ไง มันหนีบหู โอ้โหเอ้ยจะรอดไหมเนี่ย รอดอยู่นะ ชุดสวยไหม เนี่ย ตรงปกมากเลย ตัวใหญ่ด้วย ดูดิ โอ้ถ้าประวันไว้นะครับ อันนี้รออากาศอยู่นะ ตัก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 โอ้ยเจ็บ มันรอดไหมเนี่ยทำไงเดี๋ยวนะ ขยับขึ้นไปสูงหน่อย ไม่กล้าตบลง วันนี้วันพระ
ต้องมีเหมือนใคร ต้องดีกว่าใคร ต้องเหนือกว่าใคร แต่ความสุขทั้งมวลอยู่ที่ใจที่รู้จักพอ แค่พอเพียงก็เพียงพอ วันนี้วันพระ
รับฟังข่าวครั้งต่อไปในเวลา สิบสองนาฬิกา ประเสริฐสุข่าววิทยุกองทัพบกวิทยุเพื่อปวงชนสวัสดีครับ
ความหวังช่วยให้เรามีกำลังใจ แต่ความผิดหวังจะช่วยสร้างให้เราเป็นคนใหม่ คุณกำลังฟัง สถานีวิทยุกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ ระบบ เอ เอ็ม ความถี่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเฮิรตซ์วิทยุเพื่อปวงชน ข่าวสาร บันเทิง และความมั่นคงของชาติ ต่อไปเชิญรับฟังรายการ Kirati Showtime ดำเนินรายการโดย